มีคนไทยไหมครับ มี อุ้ย เบอร์รี่ อยู่ก่อนไหนล่ะ ลิง อ๋อ คนนี้เหรอ เวลเท่าไหร่ละ แม็ก เฮ้ย ตาย เฮ้ย แก ใครมาอาละวาดปะเนี่ย อย่าอาละวาด พี่ kaitoon ไหม ต่างคนไทย คนไทยฆ่ากันทำไม ใช่พี่ kaitoon ไหม ถามอย่างนี้ ตอบยังไงดี เราไข่เจียว ผมติดพี่นะจำพี่ได้ ดูตาเราดิ มันเขียนว่าอะไร เห็นหรือเปล่าเนี่ยสองตัวเนี่ย KJ kaitoon 5 <laughs> kaitoon 5อะไร เห็นไหม KJ เท่ากับไข่เจียว ขอผลหน่อย เออ เป็นตัวย่อเนี่ย รู้เปล่า KJ ไข่เจียวเนี่ย เห็นครับ นายก็มีน้ำแข็งนี่ เราว่าไม่ใช่ไข่ตุ๋นนะ อ๋อ มันเหมือนไข่ตุ๋นวะก็บอกว่าเราไข่เจียว ผลดี ขอไปดูคลิปแป๊บหนึ่งว่าชื่อมันใช่ไหม ห้ามไป ล่าสุดพิซซ่า ตอนนี้ดูอยู่ทำไมอ่ะ อ้าวนายไปเราก็ไปอ่ะ เลเวลเท่าไหร่ 2089 เลเวล 121 อ๋อ ไม่ฟาร์มเหรอ ใช่ นายควรไปฟาร์ม ว่าแต่ทำไมเลเวล 2,000 กว่าๆมีผล reset T-Rex พาไปฟาร์มหน่อย เราเลเวล 2,135 เลเวลไหนก็มีผล T-Rex ได้หมดแหละ อันนี้ซื้อมา ไม่ได้เติมนะ ว่าแต่แล้วทำไมพี่ไข่ตุ๋นเปลี่ยนชื่อเป็นแบบนี้เนี่ย แล้วสงสัยอยู่ เขาเป็นไข่ตุ๋นตัวจริงจะให้ทายว่าช่องพี่มีกี่ sub นายอะเลิกพูดแล้วมานี่ซะ ได้เวลาอัด FC เอานี่ไปเกณฑ์นี่แน่ ฮึบนี่อ้าว ว่าจะต่อยรัวๆซะหน่อย เน้นหัวมง ผมจะเข้าไปแบบว่าต่อยรัวๆเลยนะ ฮึบนี่ อ้าวทำไมมันยกเลิก นี่ล่ะ มันน่าจะขาดโปรตีนเอาโปรตีนไปกินนี่ เป็นไงล่ะเจอไข่เจียว โทษทีลืมบัตรเลือดมันไม่สนุกเลือดน้อย ไหนอะไข่เจียวทอดให้ดูหน่อย ไข่เจียวมันก็ถูกทอดมันถูกสุกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เขาเป็นไข่เจียวจริงที่บ้านกินไข่เจียวนั่นแหละ ไม่นายโดนไข่เจียวกินเกเจ เคเค มากงมาเกอะไรอ้าว เมื่อกี้เราต่อยไปทางซ้ายทำไม โดน ขอน้ำซุปราดไข่เจียวหน่อยครับ ก็มาเด้ ดี ไม่เข็ดไม่หลับนะเจ้าหมอเนี่ย ได้เวลา ฮึบนี่ เคเจล่างเอาจริง เฮ้ย ไอ้กอซิลล่าจะเอาด้วยเหรอ นี่ทำไมเขาบางอย่างวะ ใช้ไม่กี่ skill ก็ตายละ ได้น้ำซุปยังอร่อยมากเลยครับกินซะอิ่มเลยแต่ว่ามันเค็มไปหน่อยนะครับพอดีไม่ได้ล้างมือ ผลย่างกินอีกตาหนึ่งคุณก็จะอิ่มเลยหมายถึงอิ่มค่าหัวเลยอ่ะใช่ค่าหัวของนายน่ะทำให้ฉันอิ่มไม่ได้หรอกนะ ขอ add หน่อยได้ปลาเร็วตามไหมถ้านายชนะฉันได้จะ add นะฆ่าเราเลยไหมล่ะเพราะว่าเราค่าหัวเยอะมีแต่คนหมายหัวเราค่าหัวเยอะหรอคนนี้อ้าว 2.5 เฮ้ยเปิดจริงเปิดจริง ดีไงล่ะ ตอนนี้เราจะใช้หมัดก้อนแล้วกัน ฮึบ เราจะปลดฮาเคียวก่อน ย่า เอาไว้เล่นไปเล่นมาเราจะตาย เออจ้า ให้เก็บค่าได้เลยเทพจัดจัดสมกับเป็น KJ ตัวช่วยแปลว่ามีตัวนี้ขอ JK เขาต้องการเงินผม GG Easy มีแต่หมัดเจ้าไหมโหจริงด้วย หมักกอดแน่ๆเลยเด็กที่ไหนเนี่ยเด็กขุนแสงผมไม่ใช่เด็กนะผมอยู่ป.3 แล้ว เดี๋ยว เหมือนคนนี้คุยคนเดียววะเนี่ย รุ่นน้อง เราเหรอใช่เราม.4 นะ เราป.6 โอ้โหตั้งใจเรียนนะเนี่ยอ๋ออยากจบไว้ถ้างั้นพวกรุ่นพี่ก็เรียกผมว่าอะไรก็ได้ Please ผมอยากเลิกปั่นฝั่งยางสลิเกมพี่เคยเจอแอบเฉยเห็นอยู่นะ What do you want bro Peace for to เก่งอังกฤษซะด้วยพวกรุ่นพี่ใช้แปล No bro ร้องไห้ร้องไห้คำว่าโบแปลว่าอะไรครับพวกพี่ KJ เวลเท่าไหร่ครับ Super Max Super Max ไปเลย ตัดแล้วหรอขนาดผมเล่นมา2 ปีแล้วยังไม่ทันเลยครับอ๋อพี่3 ปีกว่าทำไมใช้เวลาเล่นกันนานจัง สวัสดี มึงเป็น KJ ก็รู้นี่กูขอมึงซุม ซุมแหละ ซุมผล ซุมเองดิ กูเลเวล1ก็ไปฟาร์มดิเล่นเกมไม่เป็นหรือไง ขอผลหน่อยครับมึงไก่ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เจอกุ๊กกุ๊กกุ๊กออกเลย ทำแบบนี้เนี่ย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเขาต้องการอะไร ลองไม่ใส่ดาบดูนะ เอ๊บเดี๋ยวทำไมมีผลแสงนะ แต่เขาต้องการที่จะสู้กับเรา นี่ไงล่ะ เอ๊บไม่ได้กินหรอก เอา ทีละคนได้ปะล่ะ งั้นก็ไม่เกรงใจแล้วนะ นี่ อ๊บ นี่ แกตเตอร์ลิงโต นี่ ยาจะหนีไปไหน แล้วมันมีใครมาอีกเราก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โหผลประตู แต่ผมใส่หมดอ่ะบอกเลย ยา เอาผลแสงมันล้านเรา แกตเตอร์ลิงโตใส่ผลน้ำแข็งโอ้โหมันหลบได้หมดเลย เล่นผลแสงก่อน เฮ้ย เอา ผลน้ำแข็งมันล้านเรา เฮ้ยเปิดทำไมอย่า นี่เคเจร่างเอาจริงของแท้ เอาปืนไปกินด้วยไปพวกนี้ ตุ้ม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  เอา อย่า แต่ เจ้าหนุ่มนี่ไม่ยอมจบ บาสู้กะ เตะ ตายไปเลยง่ายๆอ้าวเผาหมด อย่า โอเคครับก่อนจะจากกันไปเราก็จะสุ่มผลแจก เป็น KJ แล้วจะได้ผลที่ เฮ้บโอ้โห อย่างนี้ไม่ควรจะแจก นายเอาปะ น้องมาวินเนี่ยคนไทยชัวร์ ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอา แม่เห็นเป็นผลสปริงแล้วไม่เอา ถ้าเป็นผลที่มันดีกว่านี้นะแต่ในเซิร์ฟนะมีเขาที่เวลน้อยสุด ไม่เอาแล้วมาตีทำไม ต้องการอะไร อุ้ยมีคนเข้าเซิร์ฟมาใหม่เวลหนึ่ง ผลไฟ ผลไฟเหรอ เอาผมไม่ได้จะต่อยอันนี้ ว่าจะรัวหมัด โอ้เวลาชิกแล้วมันต่อยอ่ะ เอาหมัดไปก่อนแล้วกัน เอาเวลหนึ่งไปไหนเนี่ย สวัสดีครับ คุณจะไปไหนเนี่ย เฮ้ยมีคนนั้นเวล42 คนเวลหนึ่งนี่ทำอะไรไม่รู้ อ่ะเราให้ ยัดให้เลย ขอบใจ นี่เห็นไหมคนอยากได้เขาก็มีอยู่ <laughs> เราแค่ต้องหาให้ถูกคนนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ KJ ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย